จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมา
วันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังปเทวตาสัพพธัมมัง โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ไม่ออกไปทำเลย
ครับ
ผ้าระบายสลายขึ้น
ได้ครับ ท่านใช้งานวันที่23ได้ครับ
ก็มีโต๊ะ
ค่ะไม่ได้มา
มีโต๊ะนะครับ
เร็วมาเร็วมาเร็วมาก่อนการ
วิ่งทุกวัน วิ่งทุกวัน ไม่ซ้ำที่ เพราะว่า วิ่งเร็วมาก
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 
ลูกไปถ่ายที่โบสถ์ก่อน
ครับพวกเราก็แข็งแรงด้วยนะครับ
สาธุครับ
<laughs>